หมายความว่านอกจากคุณเพ้งแล้วเนี่ยมันยังมีลูกค้าอีกกี่รายครับ
ไม่มีลูกค้าผู้เสียหายไม่มีค่ะ ลูกค้าผ่อนทองพอร์ตทองลิงก์ทองมันกันมาตลอดแล้วกำไรอ่ะมันจะมาอยู่
ไอ้พอร์ตทองอันนั้นชื่ออะไรครับ
คนนั้น
พอร์ตทองชื่ออะไรครับ
ชื่อพอร์ตที่ไปลงทุน
อะไรนะคะ
บริษัทที่ไปลงทุนชื่ออะไรฮะ
นะครับ
อันนี้ไม่ขอออกในรายการค่ะ
อุ้ยตาย
เพราะว่ามันมีผลต่อเขา
เหรอ
อ้าวแล้วเราเขาเป็นลูกค้าเขารู้ไม่ได้เหรอครับว่าบริษัทที่
ไม่เป็นไรคือไม่พูดออกรายการเดี๋ยวเขาจะมีหลักฐานของเขาเอง
เอาอย่างนี้คุณกล้วย คุณกล้วยเอางี้นะเอาง่ายๆเลยนะเอาแบบตรงไปตรงมานะคุณกล้วยวันนี้เขาต้องการเงินของเขาคืนเนี่ยเอาแค่400,000
เออ
กว่าบาทไม่ต้องล้านกว่าบาทหรอกเอา400,000 กว่าบาทเนี่ยทำยังไงตกลงเขาจะได้วันไหนอ่ะคุณตอบตรงนี้เลย
อ่ะบอกเลย
เดี๋ยวแจ้งไปค่ะ เพราะว่าอันนี้อยู่ข้างนอกออฟฟิศคือจะไม่เห็นหน้าระบบอะไรเลย
โอเคคุณกล้วยตกลงอันนี้ผมถามนิดนึงไอ้เช็คที่อยู่กับผมตกลงคุณเขียนผิดหรือคุณอะไรกันแน่เนี่ย
อันนี้ขอชี้แจงนะพี่หนุ่มเพราะว่าหนูต้องขอโทษไม่มีเจตนาที่จะเขียนให้ถึง100 ปีเพราะหนูก็อยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกอาจจะตายก่อนเพราะโดนกระทืบตาย
ไอ้20,000ตกลงคือจะจ่ายก็คือวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์กล้วยแจ้งไปแล้วชัดเจนแล้ว
โอเคอ่ะไม่เป็นไรวันอาทิตย์
คือกล้วยอยากขอ